ไปตั้งตะตีอันไหนตีอัน ปะไอตีก็ไอเกียงท่านไหน
หันน่ะ หัน
โอ้
หัน
โห
ม่วนแต้น้อ
โอ้ ปลากดก็ได้ดู โอ้ ครับนางงามแต่งกันให้ผมตักครับ ดอก อ่องนี่ไผ่ซื้ออ่องนี่คุ้มครับ10 บาท ผมแน่ผมนี่
ยิ้มได้แล้ว โอ้โห
ตะข้างกับหม้อนะ กว่าจะขึ้นน้ำ ลวดให้แม่สูนะครับนี่ แม่สูว่าอันมันผูแม่มาด้วย <laughs> รู้มาแน่
อันนี้จะเป็นยา